สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูพิมพ์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านบทเรียนเรื่องช้อนกลางสร้างสุขภาพค่ะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ หยิบหนังสือภาษาพาทีค่ะ เปิดหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะคะ ให้นักเรียนอ่านแล้วมาตอบคำถามท้ายบทกันค่ะ สำหรับนักเรียนที่ไม่มีหนังสือเรียนนะคะ ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง แล้วกลับมาตอบคำถามท้ายบทค่ะ อ่านจบแล้วใช่ไหมคะ ส่วนงานครั้งที่สาม ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง